อ่าพี่ไพทำไร
ส้มตำ
วันนี้ตำส้มตำกินมื้อกลางวันใช่ป่ะป้าไพ โอ้จะบ่ายสองแล้ว กลางวันนะเนี่ย ส้มตำ
พอใจจะกินตอนไหนก็กินไป
อากาศร้อนกินส้มตำอร่อย <laughs> บรรยากาศดีค่ะต้องกินส้มตำค่ะ นัวๆเลยค่ะส้มตำแซ่บๆ มีขนมจีนด้วยนะคะ นี่ขนมจีน กินกับส้มตำนะคะนี่ อร่อยอร่อย ป้ากินอะไรเนี่ย
ต้มจืด
ต้มจืดแล้วนี่ก็กินต้มตำนะคะอันนี้กำลังตำอยู่ค่ะ นัวๆเลยนี่ เอาพริกไปเลยกำมือหนึ่ง แซ่บๆค่ะนัวๆค่ะต้องใส่พริกกำมือหนึ่ง โอเคนะคะอืม อร่อยอร่อยนี่นี่นี่ดูป
อันนีู้ แกง
นี่ มีปูมะละกอมะเขือเทศส้มตำนะคะของเราเอง
เอารถกลับไปนี่เฉยหาคนอัน มีแต่น้ำ เอ้า
<laughs> กินไปก่อนค่ะกินไปก่อน นี่ใส่น้ำตาลแล้วนะคะ เป็นไงอร่อยสิ นี่ อืมอยากเปรี้ยวใช่ไหมอืมจัดไป อยากเปรี้ยวก็จัดไปนี่เป็นไงล่ะ จัดไปนี่อืมใส่เข้าไปอืมเจ๊เจ๊เปรี้ยวไหมไหมไม่เจ๊ <laughs> เจ๊ใส่ใหญ่แล้วอร่อยแล้ว อืมอืมอร่อยจริงๆเดี๋ยวไม่แรกก็ลองแหลก
แหลก แหลกได้ก็แหลก แหลกไม่ได้ก็ต้องแหลก
<laughs> ก็ตำครกเดียว อร่อยครกเดียวนี่แหละ
นี่ปลาร้ารสเด็ด
นี่ปลาร้าของใครคะ
นิติ อีพิมพ์อีพิมพ์ เออพิมพ์พิมพ์
พริมค่ะโหอร่อยนะคะปลาร้าเขาอร่อยจริงค่ะ เบเดโม
แม่อีพิมพ์
อืม
อุ้ยแม่
นี่ ตามด้วยมะนาวอีกสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อความกลมกล่อมค่ะ กลมกล่อม ดูปากนัชชานะคะกลมกล่อม <laughs> นี่ น้ำยายจะใหญ่แล้ว
เอามาถ่ายในครกนี่
<laughs> อืมมาดูในครกหน่อยนะคะ
มาดูแล้ว
โอ้โห มันสว่างสวัยขนาดเลยนะคุณค่ะนี่ อือหือมาเครือเทศปู แซ่บแซ่บ
ชิมก่อนนะคะ
ชิมก่อนนะคะเป็นไงคะ
โอ้แหลกได้ค่ะ
อ่ะแหลกได้ก็แหลกค่ะ
ของเธอ
<laughs> อ่ะแหลกได้ค่ะ อ่านี่ใส่มะละกอลงไป
เดี๋ยวให้คุณบังออนดู
อืม เนี่ยอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็ตำส้มตำกินกันค่ะ อร่อยนะคะ เนี่ยเตรียมเครื่องเคียงไว้พร้อม ตำไหมค่ะ ใส่พริกไปเลยกำมือหนึ่งอยากแซ่บค่ะ <laughs> ถ้าคนไม่กินเผ็ดก็เม็ดเดียว ถ้าคนกินเผ็ดก็ใส่ไปเลยค่ะกำมือหนึ่ง
อันนี้ใส่ไปเจ็ดเม็ด
เจ็ดเม็ด เจ็ดเม็ดก็แซ่บอยู่นะคะ เสด็จสะเดาค่ะ อือหือเป็นไงคะ
แหลกได้
แหลกไล่ค่ะ เขาบอกว่าแหลกไล่ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง เอ้ยน้ำปลาร้าอีกหน่อยนึง แซ่บนัวเลยค่ะทีเนี้ย อือหือ อ่าจานไข่จานมันขนมจีนต่างหากนะคะ เมื่อเสร็จแล้วใส่ถาดค่ะ โอ้โห เป็นไงคะหน้าตา
อร่อย
พอแหลกไล่ค่ะ <laughs> หน้าตาก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ บ้านๆค่ะ อร่อยค่ะ อืมเทไปเลย เทไปเลย อือหือ เนี่ยแหละค่ะ อร่อยสุดๆค่ะ เดี๋ยวเราก็ลองไปชิมกันเลยนะคะ รสชาติจะเป็นไง ว่ากันไป ตามไปเลยค่ะ
อืมอร่อย
เจ๊ เข้ามานั่งเลยในวงเลยค่ะ วงเราอยู่ตรงนี้ค่ะ วงนั้นไม่ใช่ค่ะ <laughs> อาเจ๊มาชิมก่อนค่ะ ว่าเป็นยังไงคะเร็ว
หันหลังกลับค่ะ
หันหันมาหันมาหันมา หันมาเลยค่ะเจ๊เป็นไงมั่งรสชาติ
ยังไม่ได้ชิมเลย
อร่อย <laughs> เป็นไงคะ อ
อ
ร่อย
ร่อย
โอ้โห เห็นไหมล่ะ มีคนเชลชวนชิมแล้วค่ะ อร่อย เป็นยังไงคะ หน้าตาส้มตำเนี่ย
แซ่บ
ใช้ได้นะคะอืม
ใช้ได้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe นะคะ เรียกชูมือดิ
เว้คราวหน้าจะมีอาหารอร่อยๆมานำเสนออีกนะคะ
อร่อยนี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ